รู้หรือยังชาวพุทธปิดทองตำแหน่งนี้ช่วยเรียกโชคเงินทองชีวิตราบรื่น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อิมินา Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรามีเคล็ดลับปิดทองพระตำแหน่งไหนได้อานิสงส์แรงช่วยส่งผลให้ร่ำรวยการงานก้าวหน้า มีความเชื่อกันที่ว่าการปิดทองที่พระพุทธรูปนั้น นอกจากจะเป็นการบูรณะต่อองค์พระปฏิมาแล้วยังมีความเชื่อตั้งแต่โบราณ ว่ายังเป็นการสร้างอานิสงส์ผลบุญในภพชาตินี้และภพชาติหน้าให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองหากเกิดมาในชาติหน้าก็จะมีผิวพรรณที่ผ่องใส มีสง่าราศี มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จหากทำแล้วดีก็ได้รับความสบายใจ แต่ในเรื่องตำแหน่งของการปิดทองพระนั้นก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปเช่นเคย การปิดทองพระตำแหน่งไหนได้ผลดีที่สุดและส่งผลอะไรต่อตัวเราเองในภพชาตินี้และภพชาติหน้า ปิดทองหลังพระคำนี้หลายคนมักจะคุ้นเคยและได้ยินกันเป็นอย่างมากโดยมีการเปรียบเทียบกับการทำความดีของแต่ละคน โดยไม่ต้องกล่าวผู้ใด เป็นการสร้างคุณงามความดีของตนเองโดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนใดๆดังนั้น การปิดทองหลังพระมักจะทำให้คนมีอุปถัมภ์ค้ำจุนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ปิดทองบริเวณพระเศียร หรือศีรษะตามโบราณนั้นเชื่อกันว่าจะทำให้มีสติปัญญาที่ดีเฉียบแหลม มีความจำเป็นเลิศมากกว่าผู้อื่น การเรียนก็ดีการงานก็เด่นสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในชีวิตไปได้ด้วยดีเสมอ หยิบจับทำงานสิ่งใดก็จะบรรลุไปตามจุดประสงค์และเป้าหมาย ปิดทองบริเวณพระพักตร์หรือใบหน้า ใครที่ปิดทองในตำแหน่งนี้จะทำให้ชีวิตคนรุ่งเรืองมีความสำเร็จเข้ามาในชีวิตและครอบครัว หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองมีความสุข ความนิยมยินดี ในคณะและครอบครัว ปิดทองบริเวณพระอุระ หรือหน้าอก ปิดทองในตำแหน่งนี้ได้อานิสงส์ในเรื่องของการเกิดความดี ความสง่าราศี เชื่อกันว่ามีผู้ชื่นชอบเป็นที่รักใคร่ของคนหลายคน โดดเด่นเป็นสง่า เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคน เป็นการเสริมเสน่ห์ของตัวเอง ปิดทองบริเวณอุทรหรือท้อง จะส่งผลให้ร่ำรวย มีกินมีใช้ พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง อุดมสมบูรณ์พูนทรัพย์ ปิดทองบริเวณพระหัตถ์หรือมือ เป็นการเสริมบารมี จะเป็นที่น่ายกย่องมีคนเคารพยำเกรง ปิดทองบริเวณพระบาทหรือเท้า ส่งให้มีความเป็นผู้ที่มีความมั่นคงสมบูรณ์ด้วยที่พักอาศัยและยานพาหนะในการเดินทาง ปิดทองบริเวณพระนาภีหรือสะดือ มีความเชื่อว่าผู้นั้นจะไม่เจอกับความอดจะมีเงิน มีทองใช้ตลอดชีวิต มีแต่ความสุขความเจริญงอกงามในชีวิต ปิดทองบริเวณฐานรององค์พระ มีความเชื่อกันว่าจะช่วยเรื่องส่งเสริมเรื่องการมีอาชีพ หรือหน้าที่การงานที่มั่นคง ส่วนการปิดทองหลังพระเป็นภาษิตที่มีความเชื่อว่า ถ้าจะให้องค์พระหนึ่งมีความสวยงามหรือสมบูรณ์ก็ให้ปิดทองทั้งหมด รวมไปถึงปิดทองที่ด้านหลังด้วย และควรอธิษฐานเวลาปิดทององค์พระดังนี้ ด้วยอานิสงส์แห่งการปิดทองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มในสิ่งดีๆที่ยังไม่เต็มให้สมบูรณ์ แต่ถ้าพบว่าพระพุทธรูปมีการปิดทองเต็มองค์จนแน่นแล้ว ก็ให้ปิดทองทับทองของคนอื่นลงไป แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าการใดๆที่เป็นสิ่งดีงามที่สมบูรณ์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยเถิด เป็นความเชื่อของคนโบราณที่สืบทอดต่อกันมาในเรื่องนี้ทีเดียวกับการปิดทองพระตำแหน่งไหน จะให้โชคในเรื่องใด ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความรุ่งเรืองในชีวิต ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาตอบปัญหาธรรมไว้ เกี่ยวกับอานิสงส์ของการปิดทองหลังพระด้วยทองคำแท้โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยานวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ท่านได้เมตตาตอบไว้อย่างนี้ ผู้ถามกราบเท้านมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง อานิสงส์ที่ลูกไม่ได้บริจาคการปิดด้วยกำลังทรัพย์สองอย่างนี้ จะมีอานิสงส์มากน้อยประการใด ตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนเจ้าคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเมตตาตอบ ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน การปิดทองพระดูตัวอย่าง เนนทกะเศรษฐี ใช้แผ่นทองคำเปลวแผ่นเดียวไปปิดที่ใต้ถุนส้วม ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย ตายจากชาตินั้น เมียไปเป็นนางฟ้า ผัวเป็นเทวดา ลงมาอีกทีเป็นเศรษฐี ทีนี้ให้ทานต่อตายไปก็เป็นเทวดานางฟ้าใหม่ ลงมาอีกทีเป็นมหาเศรษฐีใหม่ พอข้าวของเมฆกลางคืน เช้าขึ้นมาพ่อมาล้างหน้า เห็นหน่อไม้ทั้งหมดรอบบ้านเป็นทองคำ คนอื่นหยิบดึงไม่ขึ้น เขาต้องการหน่อไหนได้หน่อนั้น ต่อมาวันคลอดมีแพะทองคำตัวเท่าช้าง หลายตัว ยืนอยู่รอบบ้าน อ้าปากมีสายไหมหย่อนลงมา ถ้าต้องการเงินดึงเงินไหล ถ้าต้องการทองดึงทองไหล ต้องการผ้าดึงผ้าไหล ฉะนั้น เนนทกะเศรษฐีจึงเป็นเศรษฐีรวยมหาศาล เป็นปู่นางวิสาขา ฉะนั้นสุดแล้วแต่จะอธิษฐานนะคะ ถ้าหวังนิพพานก็ได้เร็ว เป็นพุทธบูชา ผู้ถาม นี่ขนาดแค่หลุมส้วมนะ หลวงพ่อ และแผ่นทองคำแผ่นเดียว ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย นี่เราเป็นพระพุทธรูป พระอรหันต์ เห็นชัดจิตใจมั่นคงกว่า ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้มามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ